เพื่อนๆวันนี้พามาดูเลนส์ตัวหนึ่ง ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ ปลื้ม <laughs> เป็นระยะของเลนส์ที่หาได้ไม่มาก ต้องพูดอย่างนี้จะบอกว่าหายากซะทีเดียวก็อาจจะไม่ แต่ก็ไม่ได้มีทั่วไปให้เห็นบ่อยๆ เพราะว่าตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเป็นของค่ายมินอนต้า ตัวนี้เมาส์ MD นะ เป็นเลนส์ tele ก็คือ ถ่ายแบบว่าถ่ายขยายได้แบบว่าเห็นรายละเอียดค่อนข้างชัด ตัวนี้ความพิเศษของมันคือปกติอะเราจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเป็นเลนส์ทางยาวเนี่ยระยะที่ 135 mm เนี่ยเราจะเห็นส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ตรงเนี้ยมันจะเขียนว่า 1:3.5 แต่ตัวนี้มันมาที่ 1:2.8 เพราะฉะนั้นตัวนี้เวลา เปิดรูรับแสงมันจะให้ภาพที่ละลายหลังค่อนข้างดี แล้วก็เป็นเลนส์ระยะที่อย่างที่บอกมันก็ไม่ได้มีทั่วไปตลอด แต่ว่ามันยังพอหาได้ แต่ว่าในสภาพเนี้ยอย่างที่เห็นเนี่ย ที่เอามาให้ดูเนี่ยเพราะว่าเราคิดว่ามันค่อนข้างทรงคุณค่านะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย ระบบการทำงานยังดีอยู่เลย ระบบการทำงานยังมีดีอยู่เลย แล้วก็เลนส์เนี่ยค่อนข้างสภาพสวย อาจจะมีริ้วรอยบ้างแต่ก็น้อย ตัวนี้เนี่ยเบลด6ใบนะ ใบเบลดหมายความว่าไอ้ตัวที่เป็น อยู่ด้านในหกเหลี่ยมเห็นปะ อันนี้มีเบลดทั้งหมด6อัน เดี๋ยวลองปรับระบบให้ดูแล้วกัน ตัวนี้เวลาปรับรูรับแสงใช่ไหม ก็คือปรับตรงนี้ เนี่ย เราจะได้ยินเสียงกริ๊กกริ๊กกริ๊ก ตัวนี้ระบบยังทำงานได้ดีมาก คือทูบอะไรเงี้ยมันก็คือสภาพดีอะ ถ้าปกติถ้า 2.8/135 เนี่ย จากที่เคยเห็นมันจะไม่ค่อยมาในสภาพนี้เท่าไหร่ อันเนี้ยเวลาที่ เราชอบเวลาที่สะท้อนกับแสงอะ ปกติแล้วเลนส์อะมันจะมีขอบที่ค่อนข้างหนาใช่ไหม แต่อันนี้คือขว้างแบบว่าทั้งกระบอกมองลงไปเนี่ย มันจะเห็นแบบ ชัด แล้วเวลาสะท้อนแสงสีโค้ดเนี่ย ออกมามันสวยมาก โค้ดสีเขียว เห็นไหม เวลาที่สะท้อนมัน มันเป็นความรู้สึก ไม่รู้นะ เราว่าแบบว่าเพื่อนที่ชอบของเก่าหรือชอบกล้องฟิล์มเหมือนกันน่าจะเข้าใจ feel นี้ แล้วก็ตัวนี้หมุนโฟกัสตรงนี้ เวลาหมุนโฟกัสหรือปรับอะไรเงี้ย ค่อนข้าง smooth ตัวนี้วงแหวนไม่หลวม คือได้มาในสภาพที่ ต้องบอกว่า สภาพดีเลยแหละ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ เจอเลนส์ตัวนี้นะ เราคิดว่าเหมาะมากที่จะเก็บไว้หรือว่าลอง test ฟิล์มถ่ายดูอันเนี้ยค่อนข้างโอเคเลย ก็เดี๋ยวถ้าเกิด คลิปต่อไปนะ ถ้าเกิดว่าเจอเลนส์ตัวไหนที่แบบว่าหายาก หรือว่าเป็นเลนส์ที่มีลักษณะพิเศษเฉพาะนะ เดี๋ยวเอามาให้ดูอีก แต่ว่าคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละ ยังไงเพื่อนๆที่ชอบเล่นกล้องฟิล์มเหมือนกันก็ลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ว่าแต่ละคนชอบเลนส์แนวไหน ระยะยังไง แล้วถ่ายออกมาแล้วเป็นไงบ้าง เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย